คือจริงๆแล้วว่าก้อยตี้ดีม เป็น part หนึ่งของชีวิตของดีมเลยเป็นพื้นที่แห่งการแบบโยนไอเดียทำให้เราได้ลองใช้ชีวิตด้วยทำให้เราได้ฝึกปรือแบบฝีมือในการทำสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย ก็เป็นอีก drive หนึ่งเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเป็นพื้นที่สบายใจเป็นพื้นที่แห่งความสนุกสนานเป็นพื้นที่แห่งไอเดีย passion ไฟดีมว่ามันก็คือยังเป็นสิ่งเนี้ยอยู่สำหรับดีม พื้นที่ที่อยู่อาศัยด้วยนะดีมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอะไปถึงฝันได้ดีมแล้วกันทำให้ดีมไปถึงฝันได้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ในทุกๆวันอะมันเป็น energy ดีมเชื่อเรื่อง energy มากๆและพลังงานอะไรเงี้ยหมอดูเคยบอกว่าดีมต้องควรอยู่กับอะไรสว่างๆ <laughs> อันนี้ซึ่งดีมรู้สึกว่าดีมเห็นด้วยมากๆอย่างเช่นแบบสามารถเปิดไปเจอท้องฟ้าหรือว่ามีพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ยดีมชอบ space ที่มันสามารถแบบมีมุมสงบมีมุมที่เราสามารถแบบ express อะไรได้ถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานดีๆรอบตัวรู้สึกว่ามันก็จะ drive เราให้รู้สึกว่าแบบ active หรือว่าแบบอยากจะตื่นขึ้นมาทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยให้มีแรงให้มีกำลังใจให้มี passion ให้มีไฟทำสิ่งที่เราอยากทำต่อไปได้